สวัสดีครับ ดูดวงกับฐิติครับ วันนี้นะครับเป็นการดูดวงหรือพยากรณ์นะครับในเรื่องทั่วๆไปนะครับ เรื่องทั่วๆไปของคนที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือนมกราคม 2566 ครับ แล้วต้องเรียนท่านทั้งหลายอย่างนี้นะครับ ว่าการทำนายดวงชะตาของผมในวันนี้นะครับ เป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครเป็นพิเศษนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าท่านสนใจอยากจะมาดูดวงส่วนตัวกับผมก็สามารถติดต่อผมได้ตามไลน์ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้เลยนะครับโอเคคุณราศีมังกรไปดูดวงชะตาของคุณในเดือนนี้กันเลยนะครับ
คุณราศีมังกรครับในการทำนายดวงชะตาของคุณในเดือนมกราคม 2566 นี้นะครับผมแบ่งไพ่ออกเป็น2เซตนะครับเซตแรกเนี่ยนะครับเป็นไพ่10ใบนะครับเป็นการทำนายดวงชะตาโดยหลักของคุณนะครับและอีกเซตหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นไพ่ขยายนะครับเพื่อจะมาขยายรายละเอียดดวงชะตาคุณให้มันเห็นแจ่มชัดมากขึ้นนะครับ โอเคเรามาเริ่มดูดวงชะตาของคุณในเดือนมกราคม 2566 กันเลยนะครับ อยากจะให้ดูไพ่ใบนี้ก่อนนะครับไพ่หนึ่งถ้วยนะครับไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยนะครับเป็นไพ่ใบแรกของคุณในเดือนนี้เลยนะครับไพ่หนึ่งถ้วยมันขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับก็ต้องบอกนะครับ เป็นการเริ่มต้นนะครับเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณนะครับและเป็นการเริ่มต้นอะไรที่ดีมากๆด้วยนะครับดูแล้ว ต้องบอกนะครับโดยพื้นฐานเนี่ยไพ่หนึ่งถ้วยมันเป็นไพ่เฮงนะครับไพ่เฮงไพ่ดีนะครับก็หมายความว่าเดือนนี้น่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ โอเคเรามาเริ่มวิเคราะห์กันเรื่องหน้าที่การงานกันก่อนนะครับหน้าที่การงานเนี่ยผมอยากจะให้ไปดูไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่สี่ไม้เท้าครับ ไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าก่อนหน้านี้นะครับหน้าที่การงานที่มันเคยเหงาเหงาเศร้าเศร้าดูวังเวงหาความเจริญอะไรก้าวหน้าความก้าวหน้าอะไรไม่ได้เลยนี่นะครับดูแล้วเดือนนี้นะครับดูแล้วชีวิตหน้าที่การงานมันน่าจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าอะไรนะครับมันมีไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่ อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาครับอัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับหลังจากนี้นะครับหน้าที่การงานคุณมันจะแบบคึกคักคึกคักมากเลยนะครับดูแล้วแบบ แล้วตัวคุณเองนะครับก็มีความกระตือรือร้นนะครับอยากจะทำงานให้มันประสบความสำเร็จนะครับดูแล้วนะครับดูจากหน้าไพ่เนี่ยนะครับเป็นอัศวินคนหนึ่งถือไม้เท้านะครับไฟลุกท่วมตัวเลยนะครับดูแล้วนะครับนอกจากหน้าที่การงานจะคึกคักแล้วนะครับตัวคุณก็คึกคักคึกคักอยากจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันเลยนะครับแล้วต้องบอกนะครับถึงแม้นะครับจะบอกว่าหน้าที่การงานมันคึกคักตัวคุณก็คึกคักนะครับแต่ต้องบอกนะครับดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับ เขาเรียกอะไรหนทางแห่งหน้าที่การงานคุณเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเพราะว่าอะไรนะครับมันมี พระราชาถือดาบขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับพระราชาถือดาบขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าคุณเป็นคนมีความรู้มีความสามารถที่ดี นะครับแต่อีกมุมหนึ่งมันก็จะมองว่านะครับโอ้โหปัญหาเพียบเลยนะครับปัญหาเพียบเลยถึงแม้ว่า เซนส์ของไพ่พระราชาถือดาบขึ้นมาจะบอกว่าเดี๋ยวคุณก็จัดการได้นะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับเหนื่อยนิดนึงนะครับอ่ะมันจัดการได้แน่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะมีไพ่6ไม้เท้าขึ้นมานะครับ6ไม้เท้าขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับคุณจะจัดการปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆด้วยความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่นะครับหรือจากประสบการณ์ที่คุณเคยผ่านมานะครับในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยอย่างโชคโชนเลยนะครับถ้าเราลองดูวิเคราะห์จากไพ่3ใบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น อัศวินถือไม้เท้าเอ่ยพระราชาถือดาบเอ่ยเป็นไพ่6ไม้เท้าเอ่ยนี่นะครับก็ต้องบอกนะครับดูแล้วหน้าที่การงานคุณเนี่ยดีมากๆนะครับแต่ว่าไอ้ดีมากๆนี่ยังไม่หมดนะครับต้องมาดูไพ่ใบนี้ต่อไปนะครับในไพ่ขยายเนี่ยนะครับผมเจอไพ่พระฤาษีด้วยนะครับพระฤาษีขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่า1คุณจะมีความกระตือรือร้นนะครับในการหาความรู้หาข้อมูลหา อะไรเขาเรียกอะไรข้อมูลทางวิชาการหรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับเพื่อจะมาพัฒนานะครับในเรื่องหน้าที่การงานคุณให้มันเจริญก้าวหน้านะครับ2นะครับคุณก็จะมีความกระตือรือร้นในการอยากจะแสวงหาโอกาสใหม่ๆตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆให้มันแบบเจริญก้าวหน้านะครับนอกจากมีไพ่พระฤาษีแล้วเนี่ยนะครับมันมีไพ่ใบนี้ด้วยนะครับมีไพ่ พระสังฆราชเป็นไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่พระสังฆราช พระสังฆราชขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับโอ้โหไพ่ใบนี้นะครับสุดยอดเลยนะครับถามเรื่องหน้าที่การงานก็ต้องบอกนะครับหน้าที่การงานนี้คุณจะประสบความสำเร็จมากๆด้วยนะครับแถมไอ ชื่อเสียงแห่งแบบชื่อเสียงคุณก็จะกระจรกระจายไปนะครับชื่อเสียงดีๆนะกระจรกระจายไปนะครับแล้วก็ผู้คนจะยอมรับนะครับในเรื่องความรู้ความสามารถคุณนะครับเผลอๆมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับดูแล้วนะครับไพ่พระฤาษีไม่ใช่ครับไพ่พระสังฆราชเนี่ยจะบอกว่านะครับอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในองค์กรที่คุณทำงานอยู่หรือลูกค้ารายใหญ่ของคุณนะครับให้การสนับสนุนในเรื่องหน้าที่การงานคุณอีกด้วยนะครับโอ้โหเรียกว่า2เด้งเลยนะครับโดยพื้นฐานหน้าที่การงานก็ดีอยู่แล้วนะครับ2ก็คือนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอีกนะครับโอ้โห ดูแล้วหน้าที่การงานเนี่ยนะครับเดือนนี้เจริญเจริญไม่เจริญธรรมดานะครับเจริญโคตรๆด้วยนะครับ แล้วเรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างนะครับก็ต้องมาดูไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่10เหรียญครับ ไพ่10เหรียญหมายความว่ายังไงนะครับดูแล้วคุณมีกินมีใช้ ไม่เดือดร้อนนะครับต้องบอกก่อนนะครับเห็นไพ่10เหรียญเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเลยนะครับแล้วถึงแม้นะครับ นับจากนี้นะครับไพ่ข้างบนเนี่ยนะครับในไพ่10ใบเนี่ยมันจะไม่มีไพ่เงินไพ่ทองขึ้นมานะครับที่แบบเงินเงินทองทองจากน้ำพักน้ำแรงคุณเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาแต่ผมก็สามารถจะอุปมาอุปไมยได้จากไพ่เนี่ยนะครับพระสังฆราชเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยหน้าที่การงานคุณมันดีขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเงินเงินทองทองมันก็มานะครับไหลมาเทมานะครับหรือไม่ก็เป็นฝนหยดลงมาให้คุณเปียกปอนนะครับฝนเงินเงินทองทองเนี่ยให้คุณเปียกปอนก็เป็นไปได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องเงินเงินทองมันดีนะครับการงานมันดีอย่างนี้เงินเงินทองทองมันก็ต้องดีตามไปด้วยนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วเรามาเปลี่ยนเรื่องคุยกันเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับโดยเฉพาะความรักคนมีคู่ คนมีครอบครัวแล้วนะครับเดือนนี้ดวงชะตาเกี่ยวกับครอบครัวจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะครับก็อยากให้ไปดูไพ่ใบนี้ก่อนนะครับเป็นไพ่6ดาบครับ6ดาบขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับต้องบอกนะครับครอบครัวดีมากๆเลยนะครับเช้าคุณพ่อคุณแม่คุณลูกๆไปทำงานคุณลูกๆไปโรงเรียนเย็นๆก็กลับบ้านมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะครับดีมากๆเลยนะครับแล้วมาดูไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่10เหรียญด้วยนะครับก็หมายความว่าระหว่างคุณกับแฟนคุณนะครับช่วยกันทำมาหากินนะครับเก็บเงินเก็บทองนะครับซื้อบ้านซื้อรถส่งลูกไปเรียนโรงเรียนดีๆนะครับดูแล้วดีมากๆด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับโดยพื้นฐานแฟนคุณก็ดีมากๆเลยนะครับเป็นพระราชินีถือถ้วยด้วยนะครับเป็นคนที่แบบเป็นกุลสตรีนะครับอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน เป็นแม่บ้านที่ดีเป็นแม่ที่ดีของคุณลูกๆนะครับดูแล้วดีนะครับโดยพื้นฐานครอบครัวดีมากๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าเดือนนี้มันอาจจะมีจุดเปลี่ยนนิดนึงนะครับดูแล้ว อาจจะทำให้ครอบครัวดีๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับดังนั้นนะครับผมอยากจะเตือนคุณราศีมังกรนิดนึงครับฟังข้อมูลนับจากนี้นะครับเป็นแนวความคิดนะครับถ้ามันเกิดมีปัญหาอะไรคุณจะได้จัดการได้นะครับให้มาดูไพ่ใบนี้ครับดูแล้ว keyword ของ ในเรื่องความรักในเดือนมกราคม2566เนี่ยมันจะเป็นไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่4ไม้เท้าครับ4ไม้เท้าเนี่ยนะครับถามถึงเรื่องหน้าที่การงานก็ดูหงอยๆเหงาๆยังไงก็ไม่รู้นะครับแล้วถามถึงเรื่องความรักนะครับผมอยากจะให้ดูจากแง่ไพ่นี่นะครับเป็นไพ่ตึกลาบ้านช่องนะครับที่แบบตึกใหญ่โตมโหฬารเลยเรียกคฤหาสน์ดีกว่านะครับไม่น่าจะเรียกบ้านเนี่ยสวยสดงดงามเลยนะครับเพียงแต่ว่าคฤหาสน์หลังนี้นะครับมันปิดประตูปิดหน้าต่าง ดูเหมือนไม่มีคนอยู่อ่ะ ดูมันอยู่เงียบๆเหงาๆเศร้าๆไม่มีคนอยู่เลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับโดยพื้นฐานคุณเนี่ยนะครับคุณเป็นอัศวินถือไม้เท้าเอ่ยคุณเป็นพระราชาถือดาบเอ่ยคุณเป็น6ไม้เท้าอีกต่างหากนี่นะครับดูแล้วคุณไม่ได้อยู่บ้านอ่ะคุณออกไปทำงานข้างนอกมันไพ่3ใบนี่มันเป็นไพ่เดินทางอ่ะคุณก็น่าจะเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้นะครับไม่ได้อยู่บ้านเลยนะครับแล้วดูแฟนคุณเนี่ยนะครับแฟนคุณนะครับมีไพ่7ถ้วยนะครับไพ่7ถ้วยเนี่ยถามเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานก็ต้องบอกนะครับดูมันเป็นแบบ คนที่มีจินตนาการเยอะแยะไปหมดเลยอยากทำนู่นอยากทำนี่นะครับดูแล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่ กับบ้านก็ได้นะครับแล้วถามว่านับจากนี้เรื่องราวที่ดูแล้วไม่ค่อยจะดีมันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับก็ต้องบอกนะครับอยากให้มาดูไพ่ใบนี้ครับในไพ่ขยายเลยนะครับ เป็นไพ่ The Lover ครับ The Lover ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับก็ดูแล้วประเภทตกอยู่ในห้วงแห่งรักอะแต่มันเป็นรักสามเศร้าแล้วถามว่าตอนนี้ใครมันกำลังตกอยู่ในห้วงแห่งรักแล้วเป็นรักสามเศร้าเนี่ยนะครับก็ดูจากไพ่แวดล้อมเนี่ยนะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับดูแล้วแนวโน้มน่าจะเป็นของแฟนคุณมากกว่านะครับอยู่ในห้วงแห่งรักแล้วเป็นรักสามเศร้าเนี่ยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ดูจากหน้าไพ่เนี่ยนะครับ การงานคุณกำลังคึกคักขนาดนี้นะครับคุณก็ให้เวลากับ ในเรื่องหน้าที่การงานมากมายนะครับแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านด้วยนะครับ เสมือนหนึ่งว่าคุณคิดว่าไอ้หน้าที่การงานไปทำหาเงินหาทองมันสำคัญกว่าคนที่บ้านอ่ะ คนที่บ้านก็เหมือนกับเป็นอะไรสักอย่างที่มันเป็นของตายนะในความรู้สึกคุณนะเป็นของตายอยากจะกลับบ้านเมื่อไหร่ก็จะเจอแฟนคุณอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับแต่ ที่ผ่านมามันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนไปแล้วนะครับ1นะครับเขาอาจจะเหงาเหงา2ก็อาจจะมีใครสักคนนะดูจากหน้าไพ่ไม่มีเนี่ยแต่ว่าก็เป็นไปได้คิดไปได้นะครับน่าจะมีใครสักคนเข้ามาตีท้ายครัวคุณเนี่ยนะครับ แล้วก็ดูท่าทางเนี่ยมันอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะครับเพราะคุณระวังไม่ดีเนี่ยนะครับก็อาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับจากหน้าไพ่ขยายเนี่ยนะครับมีทั้งไพ่ The Tower เอ่ยมีทั้งไพ่ The Moon เอ่ยมีทั้งไพ่3ดาบเอ่ยมีทั้งไพ่ Death เอ่ยนี่นะครับดูแล้วนะครับถ้าคุยกันเรื่องความรักเนี่ยไอ้ไพ่4ใบขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไม่ดีนะครับดูไม่ดีนะครับดูมันแตกหักแล้วแบบแนวโน้มทางใครทางมันเป็นไปได้สูงเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ หน้าไพ่ขยายเนี่ยมีทั้งพระสังฆไม่ใช่ใช่พระสังฆราชเอ่ยมีพระฤาษีเอ่ยนะครับ ไพ่2ใบนี้มันเป็นไพ่ของพระนะครับเป็นพระฤาษีหรือพระสังฆราชเนี่ยเป็นพระนะครับก็คนเป็นพระก็ต้องรักษาศีลนะครับมายุ่งกับเรื่องรักๆใคร่ๆไม่ได้ก็อุปมาอุปไมยว่าเดือนนี้คุณอาจจะกลับไปเป็นโสดก็ได้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับมันมีไพ่9เหรียญด้วยอ่ะ9เหรียญมันก็หมายถึงการหย่าร้างพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรทำนองนี้เลยนะครับแล้วไพ่ใบแรกของคุณเนี่ยนะครับเป็นไพ่1ถ้วยด้วยนะครับได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับแล้วดูแล้วมันอาจจะเริ่มต้นใหม่ๆในเรื่องความรักด้วยนะคุณอาจจะไปเจอหลังจากนี้คุณอาจจะต้องไปหาความรักใหม่ๆอะไรทำนองนี้ ก็เป็นไปได้เลยนะครับดังนั้นนะครับผมไม่อยากจะฟันธงมากมายไปกว่านี้นะครับในเรื่องความรักโดยเฉพาะความรักคนมีคู่เนี่ยแต่อยากจะแนะนำ คุณราศีมังกรนะครับที่ตอนนี้กำลังสนุกสนานกับเรื่องหน้าที่การงานนะครับกลับไปบ้านนะครับกลับไปสานสัมพันธ์ดีๆกับ แฟนไปสานสัมพันธ์ดีๆกับคุณลูกๆนะครับอย่าเห็นเขาเป็นของตายนะอย่าคิดว่าจะกลับไปบ้านเมื่อไหร่ก็ได้นะครับบางที ดวงชะตาคนมันไม่เหมือนกันนะครับวันนี้อาจจะเจอเขาอยู่นะครับแต่อีกวันอาจจะไม่เจอเขาแล้วนะครับก็เป็นไปได้เลยนะครับดังนั้น กลับไปนะครับให้เวลากับครอบครัวมากๆนะครับโอเคคุณราศีมังกรผมเปิดไพ่ใบสุดท้ายนะครับเพื่อจะมาขยายมาแนะนำหรืออะไรเกี่ยวกับชีวิตคุณในเดือนมกราคม2566นะครับเป็นไพ่8ไม้เท้าครับ8ไม้เท้าขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับถ้าถามถึงเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยครับเจริญจริงๆนะครับเจริญก้าวแน่คุณอาจจะทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันก็ได้นะครับหรือดวงเดินทาง มีดวงเดินทางด้วยนะครับและเป็นการติดต่อนะครับประเภทคนต่างชาติต่างภาษาหรือคนแดนไกล ก็เป็นไปได้เลยนะครับหน้าที่การงานดีจริงๆเลยนะครับแต่ถ้าถามเรื่องความรักนะครับไพ่ใบนี้มันหมายถึงการจากลานะครับคุณราศีมังกรครับ
นอกจากจะเป็นพ่อหมอไพ่ยิปซีแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับดังนั้นนะครับถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะขายบ้านขายที่ดินขายคอนโดขายทาวน์เฮาส์หรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับก็สามารถติดต่อผมได้ตาม ID Line ที่ขึ้นตอนนี้เลยนะครับโอเควันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ